ปลาหมึกที่เพื่อนๆเห็นในเตานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนนะมีอันแรกนะครับ เป็นปลาหมึกอาเจนยัดไข่นะครับ ผมสอนไว้ในช่อง YouTube หมดนะครับ อีกสองไม้จะเป็นปลาหมึกกระดองนะครับ ทุกคนนะผมขายไม้ร้อยนะครับ เป็นแก้วขายไม้ห้าสิบนะครับ ถัดไปเป็นเอ็นแก้วนะครับ ทุกคนนะสองไม้นะแล้วเป็นกระดองอีกสองไม้นะครับ แล้วก็เป็นหนวดปลาหมึกอาเจนนะครับ ตรงนู้นนะครับ อีกสองไม้นะครับ ไม้ละร้อยชุดนี้แปดร้อยบาทนะครับเนี่ยครับนี่ชุดนี้แปดร้อยบาทนะครับเนี่ยครับปลาหมึกอาเจนผมก็ขายตัวร้อยนะครับ ทุกคนลองดูครับ แต่เอ็นแก้วไม้ห้าสิบบาทนะครับเนี่ยครับนี่ชุดนี้ก็เจอชุดเดียวครับ ชุดหนักมาถ้ามาสองสามชุดก็นะครับเนี่ยครับ มันไม่ได้ขายทีละสิบบาทนะครับ มันไม่มันไม่ค่อยขายทีละสิบบาทนะลูกค้ามาซื้อทีเขาเห็นเราเห็นหน้านะครับ เราจัดร้านสะอาดน้ำจิ้มอร่อยคุยกับลูกค้าดีนะจบนะครับ อาชีพนี้ผมขายมานานมากกว่าสิบปีแล้วนะครับ ทุกอย่างผมถ่ายทอดลงในช่อง YouTube หมดนะครับ วิธีการทำปลาหมึกนะครับ ทุกท่านนะลองไปศึกษากันดูนะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดูเนาะเพราะวิธีทำทุกอย่างผมได้สอนฟรีนะครับ ในช่อง YouTube นะครับเนี่ยครับท่านไหนอยากมีอาชีพก็ลองดูนะครับ ต้องลองนะครับ ไม่ลองเราไม่รู้นะครับ อืมนะครับ นี่นะครับชุดนี้แปดร้อยบาทครับราดน้ำจิ้มใส่ถุงส่งให้ลูกค้าจบครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับเนี่ยครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับเนี่ยครับที่สามารถสร้างรายได้ดีนะครับเนี่ยครับทุกคนนะนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ทุกคนนะอย่าไปเชื่อนะครับเป็นคนที่ทำคนที่ทำให้ประสบความสำเร็จแล้วมาบอกว่าเราทำให้ประสบความสำเร็จ เราไปฟังความคิดเขาแบบนั้นเราก็คือเราไม่ให้เกียรติตัวเองเลยนะครับเนาะไม่ให้มีคนมาบอกว่าเอ้ยมึงทำไม่ได้หรอกอะไรไม่ได้หรอกนะครับ เรายังไม่ได้ทดลองเลยเราเราไปฟังไอ้คนที่ไม่สำเร็จแล้วคนที่ทำไม่ได้มาพูดแล้วเราไปเชื่อเขาแบบนั้นนะทุกคนเนาะลองทำดูครับคนที่ทำสำเร็จออกมาสอนออกมาสอนในช่อง YouTube แบบเนี้ยเขาทำสำเร็จมาแล้วรายได้เดือนแสนกว่าบาทสองแสนบาทแบบเนี้ยทุกคนเนาะสอนปลาหมึกทุกอย่างผมก็สอนฟรีในช่อง YouTube อะฮะทุกท่านแค่ทำน้ำจิ้มแล้วลองออกไปขายดูแค่นั้นเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับไม่ลองก็ไม่รู้นะครับนะครับ ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับเนี่ยครับนี่ผมขายไม้สิบบาทอีกเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นไม้ใหญ่นะครับ เป็นอีกระดับหนึ่งเนาะทุกคนเนาะไม้สิบบาทก็มียี่สิบบาทก็มีนะเด็กๆก็ทานได้นะครับ ทุกคนเนาะไม้สิบบาทยี่สิบบาทนะครับ แต่ละคนซื้อทีไม่ใช่ซื้อทีละหนึ่งไม้นะครับปลาหมึกย่างไม่มีใครซื้อทีไม้เดียวนะครับ ทุกคนดูสิครับชุดเนี่ยครับแปดร้อยอ่ะเนี่ยชุดเนี้ยดูสิครับเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยพลังนะครับในการขายปลาหมึกย่างนะทุกคนนะทุกอาชีพนะครับ มีเกียรติทุกอาชีพมีค่าหมดนะทุกคนนะบางคนอาจจะสำเร็จนะครับ บางคนอาจจะล้มเหลวมันอยู่ที่เราอะทุกคนฮะการค้าการขายมันต้องอดทนนะครับนะครับ มันต้องอดทนนะครับเนาะบางคนก็ขยายสาขาไปเป็นสี่ห้าสาขาหลายท่านแล้วนะครับ ที่ผมเห็นเนาะประสบความสำเร็จกันมากเลยก็ดีใจกับลูกศิษย์หลาย ๆ ท่านด้วยนะครับ ครับ ผมก็ยัง อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง สาขาของผมเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะนะครับเนาะความเก่งของใครเก่งของมันนะครับเนาะทุกคนเนาะผมอาจจะขายมานานผมอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าทุกท่านก็ได้เนาะเพราะพื้นที่กำลังซื้อแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะทุกคนเนาะหลายๆท่านก็เริ่มต้นจากการกล้าทดลองนี่แหละครับเข้าไปศึกษาในช่อง YouTube ผมนี่แหละนะทุกคนเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยลองดูนะลองดูนะครับเนาะทุกคนเนาะมันมันไม่แน่ฮะมันไม่แน่ครับชีวิตนะครับนะถ้าเราไม่ลองมัวแต่กลัวความล้มเหลวกลัวนั่นกลัวนี่ไม่กล้าตัดสินใจครับทุกคนนะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเราแก่ขึ้นเรื่อยๆนะครับนะครับเวลามันพรากความตายไปจากเราอยู่แล้วนะครับทุกคนนะเนาะ ลองคิดอะไรได้ก็มีกำลังก็ลองทำดูในในในเมื่อเรายังมีกำลังยังเป็นวัยรุ่นยังมีกำลังวังชามีแรงที่จะทำอยู่ทุกคนเนาะนะครับ เห็นไหมครับ ทำไมเขาทำสำเร็จได้ทำไมเราจะทำสำเร็จไม่ได้ครับเนาะ เขาก็มีมือมีตีนเหมือนเหมือนเรานะครับทุกคนนะ นะครับ โอเคนะทุกคนนะนี่ครับ เออ ป่าต้องเหมือนซุกด้วยกันเนาะ